สวัสดีครับผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ที่ลุงเฉียบวางให้ในกลุ่มนะครับห้ากลุ่มสองพันชีวิตเนี่ยลุงเฉียบวางไว้ห้าตัวครับมาสามพลาดสองนะครับนะตัวที่มาเนี่ยก็เป็นพวกอาเบลไรซิกนะครับแอตตันวิลล่ารวมไปถึงทางด้านของนะครับนะแอตเลติโกมาดริดส่วนตัวที่พลาดเนี่ยก็เป็นเรอัลเบติสนะครับกับทางด้านของอินเตอร์มิลานไม่มาตามนัดเพราะนั้นเมื่อวานนี้ห้าตัวมาสามพลาดไปสองก็ถือว่ายังพอรับได้ในเรื่องของผลประกอบการนะครับส่วนหน้าช่องวางไว้เก้าครับมาสี่พลาดห้านะครับไอตัวที่มาก็ยินดีด้วยแต่ไอตัวที่พลาดไปลุงเฉียบก็ต้องขออภัยไว้นะครับเพราะนั้นครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมใครอยากได้กลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอานำทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันก็สามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ลุงเฉียบมีอยู่ห้ากลุ่ม สองพัน กว่าชีวิตแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นพี่ๆก็เข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยมีที่ให้ดูฟุตบอลทุกลีกแบบฟรีๆแถมยังมีกิจกรรมให้อีกมากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับที่สำคัญลุงเฉียบมีการประกันทีมเน้นให้ทุกค่ำคืนด้วยถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนฝากไว้นะครับเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไร แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเฉียบคานนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับไฮไลท์ก็ยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยุโรปนะครับแต่คราวนี้เราจะไปถ้วยใหญ่สุดเราไปดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบเก็บคะแนนรอบเฟิร์สลีกนะครับนะก็ถือว่ามีคู่ที่น่าสนใจหลายต่อหลายคู่เลยครับลุงเฉียบก็คัดสรรเก้าคู่มาให้เหมือนเดิมครับบทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงนะทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเราไปดูคู่บิ๊กแมตช์เลยประจำค่ำคืนนี้ครับระหว่างทางด้านของตัวแทนจากอังกฤษนะครับอย่างสิงห์บลูเชลซีครับวันนี้พวกเขาจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของตัวเองรับมือกับเยือนทางด้านของตัวแทนจากสเปนอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสามนะครับในส่วนเกมคู่นี้ยังมีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมครับทายผลสกอร์ว่าคู่นี้จะจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเฉียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เฉียบวางไว้ด้วยนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเก็บคะแนนเนี่ยลุงเฉียบจะแจ้งแบบนี้นะครับอันดับหนึ่งถึงแปดนะครับนะเมื่อแข่งครบแปดเกมแล้วใครมีแต้มเนี่ยติดหนึ่งในแปดจะได้ไปเล่นนะครับรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติทันทีส่วนอันดับเก้านะครับนะถึงยี่สิบสี่เนี่ยจะต้องไปเตะเพย์ออฟกันนะครับหาอีกแปดทีมเพื่อเข้าไปเล่นรอบสิบหกทีมสุดท้ายเพราะฉะนั้นต้องมาดูกันว่าใครจะได้สิทธิ์นั้นนะครับนะเพราะว่าตอนนี้แข่งไปแล้วสี่เกมนะครับนี่จะเป็นเกมที่ห้าก็ถือว่าจวนเจียนแล้วครับสำหรับรอบเก็บคะแนนในช่วงแรกนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นก่อนแล้วกันนะครับเชลซีเนี่ยสี่เกมที่ผ่านมาพวกเขามีเจ็ดแต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่สิบสองอยู่ห่างจากโซนเข้ารอบแบบอัตโนมัติเนี่ยอยู่เพียงแค่สองแต้มนะครับเช่นเดียวกันครับบาร์ซ่าอยู่อันดับที่สิบเอ็ดมีเจ็ดแต้มเหมือนกันพวกเขาก็มีแต้มห่างจากโซนที่จะต้องเข้าไปเล่นแบบอัตโนมัตินะครับในรอบสิบหกทีมเนี่ยก็อยู่แค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตารางคะแนนของพวกเขายังดูสดใสในการลุ้นเข้ารอบแบบอัตโนมัติในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนทางด้านของนะครับเฮดทูเฮดคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับส่วนใหญ่ก็เจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เป็นเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านของนะครับนะบาร์ซ่าเนี่ยชนะไปหนึ่งเกมครับแล้วก็เชลซีชนะไปหนึ่งเกมเสมอกันไปสามเกมนะครับก็ถือว่าเฮดทูเฮดคู่นี้ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรในเจอในการเจอกันห้าครั้งหลังสุดที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังต้องบอกเจ้าถิ่นเชลซีฟอร์มดีมากครับห้าครั้งหลังสุดนะครับก่อนจะมาเจอบาร์ซ่าในเรื่องของฟอร์มพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนัดล่าสุดนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับพวกเขาก็บุกไปเอาชนะเบอร์ลี่มาได้ สองศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างบาร์ซ่าครับห้าเกมหลังพวกเขาก็ดีเหมือนกันครับแพ้เกมเดียวชนะสามเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมล่าสุดนะครับพวกเขาก็เพิ่งถล่มคู่แข่งอย่างแอตเลติกบิลเบาไปถึง สี่ศูนย์ เพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้นะครับดูค่อนข้างสูสีแล้วก็ดูดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเกมนี้เป็นเกมสำคัญครับลุงเฉียบเชื่อว่าเชลซีลูกทีมของเอโซมาเรสกาตัวผู้เล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบเกมนี้เล่นในบ้านที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาไม่ประมาทแน่นอนก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโรเบิร์ตซานเชสกองหลังก็มีโตซินครับเชโรบารวมไปถึงลิสเจมแล้วก็มาร์คกูกูเรย่าครับตรงกลางเหมือนเดิมครับมอยเซสไกเซโดจับคู่กับเอนโซฟาร์นันเดสด้านบนมีเอเตวาครับรวมไปถึงจูอาเปโดแล้วก็อาริกันโดกานาโชนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นทางของอ่าทางด้านของเลียมดีแลบก็ดูตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นอย่างเชลซีเนี่ยน่าจะอยู่ครบเลยครับลุงเฉียบว่าตัวหลักน่าจะได้ลงกันหมดนะครับนะพวกเขาก็ต้องการสามแต้มแถมเกมนี้เล่นในบ้านเจอกับทีมใหญ่อย่างบาร์ซ่าพวกเขาไม่ยอมง่ายๆแน่ๆนะครับฉะนั้นลุงเฉียบเชื่อว่าเขาสู้ได้สนุกครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของบาร์เซโลนาลูกทีมของอ่าฮันซิฟิกนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบเดียวกับเชลซีเลยก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูจอมเก่าอย่างวอชเชสนี่กองหลังเมเอริกาเซียครับมีราวโครวมถึงจูกินเด้แล้วก็เบลเด้นะครับส่วนตรงกลางมีคาซาโดนะครับนะแล้วก็แฟรงกี้เดยองด้านบนมีเฟอร์มินโลเปสนะครับด้านซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็ขวาเนี่ยเป็นรามินยามาลหน้าเป้าเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะใช้ใครนะครับเป็นด้านของฟรานตอเรสหรือไม่ก็เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบก็เชื่อว่าบาซ่าก็มาเต็มเหมือนกันครับพวกเขาไม่ได้ดูเป็นรองเชลซีอยู่แล้วแถมรูปแบบการเล่นก็คล้ายกันครับฟุตบอลเท้าสู่เท้าแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าความเชี่ยวชาญเนี่ยทางด้านของบาซ่าน่าจะมีมากกว่าสำหรับฟุตบอลในภาคพื้นนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อกันว่านะครับสู้กันสนุกฟุตบอลคู่นี้ออกได้สามหน้าแต่ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมที่จะเก็บชัยชนะหรือว่าเก็บสามแต้มได้ลุงเฉียบมองว่าเป็นบาซ่าผู้มาเยือนนะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้เชลซีครับเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างบาซ่าอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สามจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้อาจจะจบเพียงแค่สามประตูนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเขาไม่ผีผามไม่ประมาทกันแน่นอนส่วนการเป็นต่อนะครับนะที่ปอปาของเชลซีเกมลุงเฉียบขอเชียร์พระรองอย่างบาซ่าครับอย่างน้อยลุ้นให้บาซ่าไปเสมอไม่แพ้ครับหรือแม้กระทั่งจะเซอร์ไพรส์บุกไปเอาชนะเชลซีก็ได้เพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าบาซ่าเหนือกว่าไปเชียร์เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาตัวแทนจากสเปนครับพระรองปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับตัวแทนจากเนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนเบนฟิก้าจากปอร์โต้นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้านาทีในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบเก็บคะแนนเช่นเดียวกันนะครับไปดูในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับอาแจกในฟอร์มย่ำแย่ครับสี่เกมที่ผ่านมายังไม่มีแต้มเลยครับพวกเขารั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางอยู่อันดับที่สามสิบหกโอกาสในการเข้ารอบก็ยังมีอยู่ถ้าเก็บสามแต้มในเกมนี้ได้นะครับเช่นเดียวกันเบนฟินะครับผู้มาเยือนจากโปรตุเกสสี่เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังไม่มีแต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่สามสิบห้านะครับนะก็ถือตารางคะแนนย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเก็บสามแต้มในเกมนี้ได้โอกาสในการเข้ารอบต่อไปเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดค่อนข้างสูสีครับเป็นด้านของอาแจกในชนะไปสองเกมแล้วก็เบนฟิก้าชนะหนึ่งเกมเสมอกันไปสองเกมนะครับก็ถือ head to head ห้านัดหลังสุดที่เจอกันต้องยกให้อาแจกดูดีกว่าเล็กน้อย ส่วน สาม เกมที่ผ่านมาถือว่าแปลกพอสมควรครับ สาม เกมหลังสุดที่เจอกันเป็นหน้าของเบนฟิก้าทำได้ดีกว่าเสมอกันไป สอง เกมแล้วก็เป็นเบนฟิก้าชนะได้ หนึ่ง เกมโดยที่อาแจกไม่เคยชนะเบนฟิใน สาม นัดหลังสุดได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดเจ้าถิ่นอาแจกอัมสเตอร์ดัมพวกเขาฟอร์มไม่ดีครับ ห้า นัดหลังเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวครับแล้วก็เสมอ หนึ่ง เกม สาม เกมหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านนะครับแพ้กับเอ็กเซลเซอร์นะครับไปที่ สองประตูต่อหนึ่งส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของเบนฟิก้า ห้า เกมหลังสุดของพวกเขานะครับถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ชนะ สาม เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเล่นฟุตบอลถ้วยนะครับก็บุกไปเอาชนะคู่แข่งได้ สองศูนย์ เพราะนอกจากตรงนี้ครับในเรื่องฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างเบนฟิก้าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นอาแจกวันนี้เล่นในบ้านตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบนะครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างสตัวโร่ครับนะรวมถึงบัสนะครับนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีน้องของคลาเซนนะครับนะกองหน้าก็เป็นเวกแว็กฮอตนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบกับเกมในบ้านแต่การเจอกับเบนฟิก้าก็ถือเป็นงานยากพอสมควรเรื่องด้วยนะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมเนี่ยปล่อยตัวผู้เล่นหลักๆออกไปเยอะมากนะครับหลังจากจบฤดูกาลที่แล้วนะครับทำให้ฟอร์มของเขาเนี่ยไม่ดีเลยนะส่วนผู้เยือนนะครับอย่างเบนฟิก้าลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่ครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับนะอย่างทางด้านของทูเบนกองหลังมีนิโคลัสโอตาเมนดี้กัปตันทีมนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างริชาร์ดลีออสมิดฟิลด์ทีมชาติโคลอมเบียแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของอีวานโนวิชนะครับนะก็ถือตัวเล่นหลักๆก็น่าจะอยู่ครบเลยครับสำหรับทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเบนฟิก้าเพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเบนฟิก้าอาจจะทำได้ดีกว่านะครับนะลุงเฉียบมองว่าพวกเขามีโอกาสที่จะบุกไปชนะทางด้านของอาแจกได้ด้วยนะครับเพราะว่าอาแจกเนี่ยฟอร์มไม่ดีเพราะนั้นเกมนี้ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมเก็บสามแต้มแรกได้ลุงเฉียบมองว่าเป็นทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเบนฟิก้านะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้เบนฟิก้าเป็นต่ออาแจกเจ้าถิ่นอยู่ถึงครึ่งเจ้าตัวครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูยืนพื้นมีแน่รอลุ้นประตูที่สามและสี่ตามมาได้เลยครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวลุงเฉียบนะครับยังมั่นใจเบนฟิก้ามากกว่าประกอบกับฟอร์มของอาแจกไม่ดีด้วยสามครั้งหลังสุดสามนัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกับเบนฟิก้าพวกเขาแพ้รวดเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจว่าเบนฟิก้าทำได้ดีกว่าครับไปเชียร์ลูกทีมของโจเซ่มารินโญ่ครับเบนฟิก้าครึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบเก็บคะแนนเราไปดูเกมระหว่างกาลาตาสรายครับเปิดบ้านที่ตุรกีรับมือการเยือนยูเนียนเซนกิลุสนะครับนะตัวแทนจากเบลเยียมเกมคู่นี้คิกออฟระดับเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีเช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นกาลาครับสี่เกมมีเก้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่เก้าโอกาสในการเข้ารอบเนี่ยค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวครับส่วนทางกับผู้มาเยือนอย่างยูเนียนเซนกิลุสครับพวกเขาอยู่อันดับที่ยี่สิบแปดนะครับนะสี่เกมมีเพียงแค่สามแต้มนะครับนะก็ถือตารางคะแนนต้องยกให้กาลาตาสรายดูดีกว่าในสี่เกมที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นกาลาพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะคู่แข่งไปสามต่อสองเช่นเดียวกันครับผู้มาเยือนอย่างยูเนียนเซนกิลุสห้าเกมหลังพวกเขาก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะสเคอร์บูธนะครับในศึกเบลเยียมโปรลีกไปได้ สองศูนย์ เพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องฟอร์มการเล่นคู่นี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีครับดูดีด้วยกันคู่ในห้าเกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวผู้เล่นทางด้านของเจ้าถิ่นกาลาครับพวกเขาน่าจะมาระบบเก่งครับ สี่ สอง อง สาม หนึ่ง เกมนี้เล่นในบ้านที่ตุรกีเสียงเชียร์นะครับแน่นสนามแน่นอน ถือว่าเป็นนรกของทีมเยือนได้เลยนะครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างดาวิซอนซันเชสนะครับนะรวมถึงจาคอบและก็ซินโก้ครับส่วนตรงกลางมีลูคัสตอเรล่าครับอดีตเด็กเก่าของอาร์เซนอลนะครับรวมถึงเจฟเฟอร์สันเลอมานะครับแล้วก็อ่ะไม่ใช่เจฟเฟอร์สันเลอมาโทษทีเป็นร่างของเรมิน่านะครับอดีตอ่าหนึ่งขุนพลที่เคยเล่นอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีเลรอยซานเน่นะครับซาร่าแล้วก็ทางด้านของนะครับนะโรนันซาไลครับหน้าเป้าเป็นทางด้านของวิกเตอร์โอซินเฮนนะครับกองหน้าตัวเก่งก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนสำหรับเจ้าถิ่นอย่างกาลาตาสลายครับพวกเขาเล่นในบ้านไม่ได้กลัวยูเนียนซังกิลุสอยู่แล้วที่สำคัญวันนี้แฟนบอลน่าจะเต็มสนามเหมือนเดิมนะครับส่วนผู้มาเยือนยูเนียนซังกิลุสนะครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นรับและรอสวนกลับได้ดีนะครับนะพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างด้านของอลิสเตอร์นะครับนะรวมไปถึงบูสเกตแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็มีทางด้านของนะครับนะโซกาเน่นะครับนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยฝั่งของที่โรดิเกตแล้วก็เนียงนะครับก็ดูตัวเล่นหลักๆน่าจะมากันครบเหมือนกันสำหรับยูเนียนซังกิลุสนะครับแต่การบุกมาเยือนกาลาในถิ่นของพวกเขาแล้วก็อยู่ในตุรกีด้วยเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าทางด้านของยูเนียนซังกิลุสยอดรอดยากครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมเก็บสามแต้มได้ลุงเฉียบมองว่าเป็นเจ้าถิ่นอย่างกาลาตาสลายนะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้การาครับเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างยูเนียนซังกิลุสนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ขีดหนึ่งกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้สามประตูมีแน่ๆครับถ้าจะมีประตูที่สี่เนี่ยลุงเฉียบก็เชื่อว่าไปถึงแน่นอนเพราะนั้นเกมนี้ไปเชียร์กำแพงบนกันได้ส่วนการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้า ขีดหนึ่งไปเชียร์กาลาครับเล่นในบ้านที่สำคัญเสียงเชียร์ของแฟนๆในสนามที่ตุรกีในบ้านของตัวเองเนี่ยน่าจะกระตุ้นนักเตะได้เยอะแล้วก็ข่มขวัญคู่ต่อสู้อย่างยูเนียนซังกิลุสได้มากพอสมควรครับเพราะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับกาลาตาสลายครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเก็บคะแนนนะครับเราไปดูเกมระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้พวกเขาจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมรับมือการมาเยือนห้างยาเบอร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับจากเยอรมนีเกมคู่นี้ก็คิกออฟราตีสามนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับแมนซิเนี่ยสี่เกมมีสิบแต้มรั้งอันดับที่สี่โอกาสเข้ารอบแบบอัตโนมัติสดใสครับส่วนเลเวอร์เนี่ยสี่เกมมีห้าแต้มรั้งอันดับที่ยี่สิบเอ็ดโอกาสในการเข้ารอบนะครับนะแต่ก็ต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยอาจจะต้องไปเล่นเพย์ออฟนะครับสำหรับเลเวอร์เพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของตารางคะแนนสี่เกมที่ผ่านมานะครับต้องยกให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นซิตี้พวกเขาก็ถือว่าฟอร์มดีครับชนะสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเพิ่งบุกไปแพ้สาริกาดงนิวคาสเซิลที่เซนอาเซนเจมส์ปาร์คมา สองหนึ่งนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเลเวอร์ห้าเกมหลังพวกเขาก็ชนะสี่แพ้หนึ่งเช่นเดียวกันแต่ว่านัดล่าสุดพวกเขาสามารถบุกไปถล่มไอ้หมาป่าเมืองเบียงอย่างวอฟบวกมาได้ถึง สามหนึ่งนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับในเรื่องของฟอร์มลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ดูดีสูสีกันมากๆนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นก่อนจะมาเจอกันในห้านัดหลังสุดนะส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของเป๊ปกาเดียล่าครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าถิ่นวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเก่งครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างจอร์จิดอนนารูมาครับกองหลังมีทางด้านของจอห์นสโตนนะครับจอร์โกกาดิโอนรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของนิโก้กอนซาเลสนะครับด้านบนเนี่ยมีซาวินโยครับนะทิโจนี่ไรเดอร์ฟิลโฟเดนนะครับเยเรมี่โดกูหน้าเป้าเป็นเออริงเบลฮาแลนด์นะครับกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบเล่นในบ้านครับพวกเขาไม่ได้กลัวทางด้านของอาเบลลูกูเซนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกมนี้เปิดมาค่อนข้างเยอะเนี่ยหรือว่าเปิดมาค่อนข้างห่างเนี่ยลุงเฉียบมองว่าอาจจะจบไม่ถึงนะครับเพราะนั้นก็ต้องดูให้ดีแหละแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าสามแต้มเกมนี้น่าจะอยู่ในมือของซิตี้นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับสาม สี่ สอง หนึ่งก็นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างทางของฟาเกลครับก็เคยเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันรวมไปถึงกองหลังอย่างคัตโชบานะครับแล้วก็ทางด้านของควอนซ่าอดีตเด็กเก่าของลิเวอร์พูลส่วนตรงกลางนะครับมีอเล็กกิลมาโดครับรวมไปถึงทางด้านของกาเซียนะครับนะแล้วก็เมนอ่าทางด้านของมาซ่านะครับแล้วก็อาร์เธอร์แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีปอกูครับหน้าเป้าเป็นทางด้านของนะครับนะโคฟาเน่นะครับนะกองหน้าตัวเก่งดาวรุ่งนะครับก็น่าจะได้เอาซับจริงๆเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีพัทริชิกอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะก็ดูจากตรงนี้นะครับนะลุงเฉียบมองว่าไบเออร์ก็น่าจะมาเต็มสูบเหมือนกันแหละครับในการบุกมาเยือนซิตี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะมาสู้ได้ดีเลยครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะแพ้ไม่ขาดสำหรับเกมนี้ถ้าแพ้นะเพราะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าไบเออร์ก็น่าจะเต็มสูบสู้กับซิตี้ได้สนุกนะครับเพราะนั้นนะครับนะลุงเฉียบมองว่าเกมนี้ครับถ้าเปิดมาเยอะอย่างที่เฉียบบอกลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่อ่าทางด้านของอ่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับให้แพ้ไม่ขาดแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าสามแต้มเนี่ยน่าจะอยู่ในมือซิตี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูในเรื่องของแฮนดิแคปอีกทีหนึ่งในส่วนของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ซิตี้ครับเป็นต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่ที่สองช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สามจุดห้า กำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่เปิดสักเท่าไหร่อาจจะไม่ถึงสี่ประตูนะครับลุงเฉียบเห็นแบบนี้นะมองแบบนี้เพราะนั้นครับเกมนี้ถ้าใครจะไปกำแพงบนที่ สามจุดห้า ลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนละกันอาจจะจบเพียงแค่สามประตูส่วนการไปต่อนะครับที่สองช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ามันเยอะไปหน่อยครับเพราะว่าฟอร์มของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นช่วงหลังก็ดีเหมือนกันห้านัดหลังเนี่ยแพ้เกมเดียวชนะถึงสี่เกมเช่นเดียวกับซิตี้นั่นแหละเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเขาอาจจะแพ้อาจจะแพ้ไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์พระรองครับอยู่ไปกับห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพระรองสองช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคราวนี้เราไปกันที่ฝรั่งเศสครับไปดูยอดทีมจากฝรั่งเศสครับช่วงนี้ชั่วโมงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่าง โอ เอ็ม โอลิมปิกมักเซยนะครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนสาริกาดงนิวคาสเซิลเกมคู่นี้คิกออฟราตีสามนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับมักเซยสี่เกมมีสามแต้มนะครับนะยังมีโอกาสในการเข้ารอบอยู่แต่ก็อาจจะต้องไปเล่นเพย์ออฟนะครับเพราะนั้นต้องคว้าสามแต้มในเกมนี้ให้ได้นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยสี่เกมที่ผ่านมามีเก้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่หกโอกาสในการเข้ารอบแบบอัตโนมัติก็ค่อนข้างสดใสเหมือนกันเพราะนั้นครับถ้ามองจากตรงนี้ในเรื่องของตารางคะแนนต้องยกให้นิวคาสเซิลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังเจ้าถิ่นนะครับมักเซยพวกเขาชนะสาม เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดฟอร์มยอดเยี่ยมครับพวกเขาบุกถล่มนีซมา ห้าหนึ่ง ส่วนผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับห้าเกมหลังพวกเขาชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สองหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มดีเช่นเดียวกันเพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้เจ้าถิ่นมักเซยเล่นในบ้านในตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นนะครับนะกองหลังอย่างกาเซียครับตรงกลางอย่างทางด้านของปีแอร์ฮอยแบกนะครับ รวมไปถึงด้านของเพกซาวแล้วก็เมสันกินวูดสองริมเส้นตัวเก่งนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นปีแอร์เอมริกโอบาบิยองนะครับแถมยังมีหน้าต่ำอย่างโกเมสด้วยเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาเต็มที่แน่นอนกับการเล่นในบ้านสำหรับลูกทีมของโรเบโตเดอแชบี้เพราะนั้นนิวคาสเซิลนะครับตัวแทนจากอังกฤษจะประมาทไม่ได้เพราะว่าทางด้านของนะครับเมสันกินวูดนักเตะระดับพรีเมียร์นะครับที่เคยค้าแข่งกับแมนยูรวมถึงปีแอร์เอมริกโอบาบิยองเนี่ยก็คุ้นเคยกับนิวคาสเซิลเป็นอย่างดีอยู่แล้วรวมไปถึงผู้จัดการทีมอย่างโรเบโตเดอแชบี้ด้วยเพราะว่าก็ครั้งหนึ่งนะครับก็เคยคุมไบรตันแอนด์โฮปเหมือนกันส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนนะครับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวอย่างนักของนิวคาสเซิลวันนี้ก็น่าจะมาเต็มแหละครับ สี่ สาม สาม นำทัพรวมสามตูมือหนึ่งอย่างนิกโป๊ปกองหลังมีสเวนบอตแมนแดนเบิร์นนะครับรวมถึงคีแรนทิปเปียตรงกลางสามคนน่าจะอยู่กันครบแล้วครับไม่ว่าจะเป็นโจริงตันซานโดโตนาลีรวมไปถึงบูโน่เกมาไลครับด้านบนก็มีจาคอบเมอร์ฟี่ฮาร์บี้บานครับนัดล่าสุดซัดสองประตูพาทีมเนี่ยเอาชนะคู่แข่งอย่างแมนซิตี้ไปได้ สองหนึ่งนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับทีมชาติเยอรมนีอย่างนิกนะครับโวทาเมเดอร์นะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้นิวคาสเซิลก็น่าจะมาเต็มแล้วครับแต่ลุงเฉียบมองว่าเกมนี้มักเซยได้เปรียบเพราะว่าได้เล่นในบ้านประกอบกับฟอร์มการเล่นของเขาดูดีด้วยเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามักเซยน่าจะทำได้ดีกว่าผู้เยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดไม้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ไปได้ทั้งคู่เป็นทีมที่เล่นเกมรุกสนุกนะครับนะเปิดเกมแรกกันมันแน่นอนครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูยืนพื้นมีแน่เราลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มได้เลยส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมที่เฉียบขอวัดใจเชียร์เจ้าถิ่นครับลุงเฉียบเชื่อว่ามักเซยเล่นในบ้านนะครับน่าจะมีเสียงเชียร์จากแฟนๆรวมถึงความมั่นใจมากขึ้นนะครับนะเพราะว่าได้อยู่ในบ้านของตัวเองครับส่วนทางกับนิโคลเซนที่จะต้องบุกมาเยือนมักเซยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับ โอ เอ็ม โอลิมปิกมักเซยที่การไปต่อเสมอไหนเสมอกันนะครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาเราไปกันที่นอร์เวย์ครับไปดูยอดทีมจากนอร์เวย์อย่างโบโดกิมครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยือนไอมาลายยูเวนตุสจากอิตาลีนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตีสามในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนนะครับโบโดกิมกับยูเว่ในฟอร์มไม่ดีครับสี่เกมที่ผ่านมาทางด้านของโบโดกิมมีเพียงแค่สองแต้มส่วนยูเว่มีเพียงแค่สามแต้มนะครับเพราะฉะนั้นครับก็ถือว่าพวกเขายังมีโอกาสอยู่แหละแต่สี่เกมที่ผ่านมาออกสตาร์ทไม่ดีจริงๆนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังเจ้าถิ่นโบโดกิมเนี่ยถือว่าฟอร์มดีครับพวกเขาชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะคู่แข่งอย่าง เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลมา สองหนึ่ง ส่วนยูเว่ห้าเกมหลังไม่แพ้ใครเลยครับชนะสองแล้วก็เสมอสามนัดล่าสุดทำบิ๊กแมตช์กับฟิออร์ครับก็บุกไปเสมอฟิออร์มาได้ หนึ่งหนึ่ง เพราะนั้นถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ดูค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นโบโดกิมวันนี้เล่นในบ้านตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนนำทัพโดยสามตัวอย่างไฮคินครับกองกลางก็มีทางด้านของแพทริกเบิร์กนะครับนะรวมไปถึงกองหน้าอย่างแคสเปอร์โฮนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นครับดูจากตัวนี้เจ้าถิ่นนะครับโบโดกิมเต็มสูบแน่นอนกับเกมในบ้านส่วนผู้มาเยือนอย่างยูเว่ครับน่าจะมาในระบบนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างเฟรโกกัตตินะครับเติร์นคูฟไมเนอร์กาลาลูตรงกลางมีตูรามครับกัมเปียโซโรคาเตลี่และก็แมคเคนนี่นะครับด้านบนก็มีแคนนยินดิสนะครับนะแล้วก็คอนไซซาวรวมไปถึงกองหน้าอย่างดูซานวราโฮวิชด้วยนะครับก็ดูตัวเล่นหลักๆอยู่ครบนะครับในการบุกมาเยือนทางด้านของโบโดกิมถ้าพวกเขา อยากจะเข้ารอบต่อไปนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมนี้ต้องชนะให้ได้สำหรับยูเว่เพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ายูเว่ครับขนาดทีมใหญ่กว่าครับตัวเล่นดีกว่าลุงเฉียบเชื่อว่าไม่น่าจะใช่งานยากที่จะบุกไปเก็บสามแต้มในถิ่นของโบโดกิมนะครับเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่ไอมารายูเวนตุสนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้ผลให้ยูเว่เป็นต่อโบโดกิมนะครับอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับโบโดกิมเล่นในบ้านไม่กลัวใครอยู่แล้วครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้มีถึงสามประตูแน่นอนส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้นะครับลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ผู้มาเยือนอย่างยูเว่ลุงเฉียบมองว่าด้วยความเคี่ยวด้วยตัวประสบการณ์ครับยูเว่มีมากกว่าครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับผู้มาเยือนนะครับกับการไปต่อที่ปอปาเชียร์ไปที่ไอมาลายูตุสนะครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่เมืองเมลเบิร์นประเทศอิตาลีครับไปดูเกมระหว่างเจ้าถิ่นนาโปลีครับเปิดบ้านรับมือเกมเยือนคาราบักเกมคู่นี้คิกออฟราตีสามเช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนาโปลีครับสี่เกมมีสี่แต้มรั้งอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่ส่วนผู้มาเยือนอย่างคาราบักนะครับสี่เกมมีเจ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบห้าก็ถือตารางคะแนนนะครับไม่ได้ต่างกันมากห่างเพียงแค่สามแต้มนะครับอยู่ในโซนเพลย์ออฟทั้งคู่นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นนาโปลีพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดฟอร์มยอดเยี่ยมหลังจากกลับมาเบรกนะครับหลังจากกลับมาเบรกจากทีมชาติเนี่ยพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะอาตาลันตาไปได้ถึง สามหนึ่ง เลยทีเดียวครับส่วนด้านของคาราบักห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะสามแล้วก็เสมอสองเกมนะครับนัดล่าสุดบุกไปชนะคู่แข่งมา สี่สอง ถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างคาราบักดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้ครับนะแชมป์ทางด้านของการชุดอิตาลีอย่างนาโปลีเนี่ยวันนี้เล่นในบ้านพวกเขาเน้นอยู่แล้วต้องการสามแต้มอยู่แล้วครับเพื่อโอกาสในการเข้ารอบแบบอัตโนมัตินะครับนะลุงเฉียบเจ้าพวกเขาน่าจะมันระบบเก่งครับ สี่ สาม สาม นำทัพโดยแบ็กซ้ายนะครับอย่างทางด้านของนะครับนะกูเตเรสแบ็กขวาอย่างโจนี่ดิลอเรนโซแล้วก็เซนเตอร์อ่าเซนเตอร์แบ็กนะครับอย่างด้านของรามานี่นะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นมิลินโควิชซาวิชนะครับส่วนตรงกลางมีเอลมัสนะครับนะรวมไปถึงด้านของโรบอสกาแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่นะครับด้านบนมีโปริตาโน่นะครับนะแล้วก็โนอาแลงรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอย่างลาสมุทฮอยลุนนะครับก็ดูจากตรงนี้ตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนครับกับเกมในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าเขาไม่ประมาทแน่นอนแล้วลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มเหนือผู้เยือนคาราบักได้นะครับส่วนผู้เยือนอย่างคาราบักนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเก่งครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยกองหลังอย่างซินวานะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างนั้นของยานโควิดแล้วก็ทางด้านของนะครับนาอันดราเดและก็กองหน้าเนี่ยเป็นทางด้านของดูแรนนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆก็น่าจะมากันเต็มแหละครับสำหรับคาราบักนะครับนะพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้แต่เกมนี้ต้องบุกไปเยือนนาโปลีลุงเฉียบมองว่าเป็นงานยากแล้วส่วนทางด้านของนาโปลีเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดล่าสุดด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าเขามีความมั่นใจอยู่แล้วแถมเกมนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับเพราะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่านาโปลีน่าจะเก็บสามแต้มในถิ่นของตัวเองได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้นาโปลีเป็นต่อคาราบักพุ่มเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงมองบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่ามีถึงสามประตูแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องมากัดฟันลุ้นประตูที่สี่ต่อไปส่วนการไปต่อที่ หนึ่งจุดห้า ลุงเฉียบมั่นใจว่านาโปลีมีแน่ครับหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองอยู่กับนาโปลีง่ายกว่าเกมนี้ สองศูนย์ ไม่น่าใช่งานยากเชียร์ไปที่แชมป์กันโชสไตอิตาลีทีมล่าสุดอย่างนาโปลีเจ้าถิ่นครับบอกได้เลย หนึ่งจุด จุดห้า เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่เยอรมนีครับไปดูเกมระหว่างเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของบียาร์เรอัลตัวแทนจากลาลิกาสเปนเกมคู่นี้คิกออฟราตรีสามนะครับเตะกันที่ซิกนัลอิดูนาพาร์คบ้านของเสือเหลืองนะครับส่วนในเรื่องของนะครับหน้าตารางคะแนนเจ้าถิ่นนะครับนัดดอร์ทมุนด์ครับสี่เกมมีเจ็ดแต้มรั้งอันดับที่สิบสี่อยู่ในโซนเพย์ออฟในการไปเล่นนะครับนะรอบสิบหกทีมสุดท้ายส่วนด้านของบียาร์เรอัลครับสี่เกมที่ผ่านมาฟอร์มฟอร์มพวกเขาย่ำแย่นะครับมีเพียงแค่แต้มเดียวนะครับรั้งอยู่อันดับที่สามสิบสองนะครับนะก็ถือตารางคะแนนชัดเจนครับดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าเยอะส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้งนะครับในเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องทั้งหมดเลยก็เป็นด้านของบียาร์เรอัลชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับแต่ก็ต้องบอกตรงนี้ว่าเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องมันวัดค่าอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นนะครับดอร์ทมุนด์ครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสามนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับสตุตการ์ดไป สามสาม ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างบียาร์เรอัลฟอร์มดีมากครับห้านัดหลังในชนะสี่แพ้เกมเดียวครับล่าสุดเปิดบ้านชนะมายอร์กาไป สองหนึ่ง เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ทางด้านของผู้มาเยือนอย่างบียาร์เรอัลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของนิโก้โควาสครับอย่างทางด้านของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เรียกเขาน่าจะมาในระบบเก่ง สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทัพโรสาตุนโคเบลกองหลังมีแอนทอนมีชรอสเบกนะครับตรงกลางมีมาเซลสบีเซอร์ครับวิงแบ็กสองข้างเป็นสเวนเซนแล้วก็ไรเซนส่วนนะครับหน้าต่ำสองตัวเป็นแม็กซิเลียนไบเออร์กับอเดยิมี่ครับหน้าเป้าเป็นเซรูกูราซี่ก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบเกมนี้เล่นในบ้านเขาต้องการสามแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไปอยู่แล้วครับลุงเฉียบมองว่าบอทอาดอร์ทมุนด์นะครับเต็มที่แน่นอนกับเกมในบ้านส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของบียาร์เรอัลเรือน้ำสีเหลืองนะครับจากลาลิกาสเปนวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สี่ สอง นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างจูเนียร์กองหลังมีเวก้าครับรวมถึงฮวนฟรอยตรงกลางนะครับมีดานเนียลเปเลโคนะครับนั้นก็ทางด้านของนิโคลัสเปเป้นะครับด้านบนก็มีทางด้านของนะครับอาโยเซเปเรสอดีตเด็กเก่าของเลสเตอร์เนี่ยก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดูจากตรงนี้ลุงเฉียบมองว่าบียาร์เรอัลเองก็น่าจะมาเต็มที่แต่การบุกมาเยือนดอร์ทมุนด์ที่ซิกนัลนะพักก็ถือว่าเป็นงานยากเพราะนั้นครับลุงเฉียบมองว่าดอร์ทมุนด์น่าจะทำผลงานได้ดีกว่าในเกมนี้น่าจะมีโอกาสเก็บสามแต้มได้มากกว่าถ้าจะมีสักหนึ่งทีมที่ลุงเฉียบจะเชียร์ลุงเฉียบจะเชียร์ไปที่เสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์เจ้าถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ดอร์ทมุนด์ครับเป็นต่อบียาร์เรอัลอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่ามีถึงสามประตูนะครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวครับเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจว่าดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านน่าจะเก็บสามแต้มสำคัญได้ครับพวกเขาน่าจะทำได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างบียาร์เรอัลครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าถิ่นเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะไปกันที่เช็คไปดูเกมระหว่างเจ้าถิ่นสลาเวียปาร์คเปิดบ้านรับมือกับเยือนของแอตเลติกบิลเบาตัวแทนจากสเปนเกมคู่นี้คิกออฟราตรีสามในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับสลาเวียปาร์คสี่เกมมีสองแต้มรั้งอยู่ที่สามสิบส่วนร่างของแอตเลติกคลับหรือว่าแอตเลติกบิลเบานะครับสี่เกมมีสามแต้มรั้งอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดก็ถือตารางคะแนนไม่ได้ต่างกันมากนะครับยังดูไม่ดีสักเท่าไหร่ในสี่เกมที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งเกมนะครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อปีที่แล้วเป็นหน้าของบิลเบา เปิดบ้านเอาชนะซาราเวียปาร์คไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดเจ้าถิ่นปาร์คครับดูดีกว่าพวกเขาชนะ สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะโบฮีเมียไป สามหนึ่ง ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างแอตเลติกบินเบาห้าเกมหลังฟอร์มย่ำแย่มากๆครับพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวจาก ห้า เกมหลังสุดแล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งโดนบาซ่าถล่มไป สี่ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างสลาเวียปาร์คดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับสลาเวียปาร์ควันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ สาม สี่ สาม นำทัพโดยกองหลังซิม่าครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีทางด้านของนะครับนะโมเสสแล้วก็ด้านบนนะครับมีโปวอตนะครับโชรี่นะครับนะก็เป็นสองนักเตะทีมชาติเช็กก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของสลาเวียปาร์คตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนเกมในบ้านพวกเขาไม่ได้กลัวใครอยู่แล้วนะครับประกอบกับผู้มาเยือนอย่างบินเบาก็ฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะคว้าสามแต้มในถิ่นของตัวเองได้นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างแอตเลติกบินเบานะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนอย่างอูไนซิมอนกองหลังมีปาราเดสนะครับรวมถึงดาวิดวิเวียนตรงกลางนะครับมีทางด้านของเรโก้ครับนะแล้วก็ด้านของเวก้านะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นเบเรนเกกับนาวาโรหน้าเป้าเป็นโกเมสนะครับก็ดูจากตรงนี้ลุงเฉียบมองว่าบินเบาเป็นรองเยอะครับเกมนี้ต้องบุกมาเยือนเช็คนะต้องบุกมาเยือนอ่าสลาเวียปาร์คที่เช็คอีกเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่ารอดยากครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมเก็บสามแต้มในถิ่นของตัวเองได้ลุงเฉียบมองว่าเป็นทางด้านของสลาเวียปาร์คเจ้าถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับแอตเลติกบินเบาเป็นต่อสลาเวียปาร์คอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่านะครับสองประตูมีแน่ครับแต่ประตูที่สามจะมาไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นใครจะไปกำแพงบนเกมคู่นี้ต้องดูให้ดีนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาของบินเบาเกมนี้เฉียบจะขอเชียร์เจ้าถิ่นจะขอเชียร์ไปที่พระรองอย่างสลาเวียปาร์คนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านที่เช็คนะครับนะประกอบกับฟอร์มพวกเขาดูดีเนี่ยในบ้านของตัวเองด้วยเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาไม่น่าพลาดครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์ไปที่พระรองสลาเวียปาร์คเจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนวันอังคารที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับคู่แรกเป็นเชียร์บาร์เซโลนาครับคู่ที่สองเบนฟิก้าสามกาลาตาสลายสี่เบเรอร์คูเซ่นครับห้ามาร์เซยหกนะครับยูเวนตุสเจ็ดนาโปลีแปดบรูเซียดอร์ทมุนด์และก็เก้าอยู่กับสลาเวียปาร์คนะครับและนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนสี่ตัวที่เฉียบชอบสี่ตัวติดดาวครับตัวแรกเป็นนักของบาร์ซ่าครับตัวที่สองเบนฟิก้าสามนาโปลีครับแล้วก็สี่อยู่กับบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งหมดนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบบางไว้ไม่ต้องไปลุ้นทำในใจฟุตบอลไม่มีคำร้อยเปอร์เซ็นต์ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้อันดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากจะมีกลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเอาไว้นำทางฟุตบอลสดตลอดทั้งวันรวมถึงชุดโครงการตัวเน้นตัววีที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้ในทุกค่ำคืนพี่ๆก็สามารถเข้ามารับได้เลยลุงเฉียบมีอยู่ห้ากลุ่ม สองพัน กว่าชีวิตเป็นคอฟุตบอลทั้งนั้นครับแล้วตอนนี้ก็ขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับแถมยังมีที่ให้พี่ๆได้ดูฟุตบอลฟรีๆอีกต่างหากในทุกๆลีกนะครับฝากไว้ครับนะแล้วที่สำคัญยังมีกิจกรรมนะครับประกันทีมเน้นในทุกค่ำคืนถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในต่อไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนแถมยังมีของรางวัลแล้วก็สวยๆรอมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับ แอท แอล เอส เจ็ด เจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนนะครับใครอยากจะคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ